โตโยต้าเคมอเตอร์ครับคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์นะครับ แล้วก็คุณจิ้นเจเจแม่เพิ่มเติมรางวัลมาเนี่ยครับเตะก้านคอ 10,000 บาทศอกกลับ 20,000 บาทเข่าลอยจระเข้ฟาดหางอย่างละ 30,000 บาทโดยเจเจปอซาวน่าพร้อมด้วยร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นแล้วก็ร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นวันศุกร์นี้ครับวันศุกร์นี้ 19 พฤษภาคมมีคอนเสิร์ตด้วยนะครับมีคอนเสิร์ตด้วยเริ่ม 5 โมงเย็นนะครับที่ร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นโอ้ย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 ขอบคุณคุณจิ้นเจเจมาเป็นชุดเลยครับสายฟ้า
โอ้โหปล่อยตัวมาในยกที่3นะครับเล่นหนักๆเล่นเจ็บๆทั้งนั้นครับสายฟ้า มีเตะเจาะยางไปก่อนนะครับจิ้มท้องจิ้มหน้าดูว่าหมัดนี่หนักแรงอันตรายใช้ได้เลยนะครับเพชรรัตนะเองก็จะประมาทไม่ได้ดูนะครับเปิดเกมแล้วด้วยนะครับสายฟ้าเพชรรัตนะก็มีหมัดคอยบวกเหมือนกันเอามาดูกันที่วงใน ดูว่าจะตีได้ไม่ได้ก็นี่กรรมการก็ต้องแยกก่อนแล้วครับ
อ้าวสายฟ้าน้ำเงินต่อยหมัดต่อยหมัดหนึ่งแม่เข้าใจต่อย อ้าวฝ่ายแดงเพชรรัตนะนะครับอ้าวขยับขยับขวางมาล็อกไว้ล็อกตีไหมตีไหมแม่ยังตีไม่ชัดนะครับ อ้าว มาดูฝ่ายแดงนะครับเพชรรัตนะน้ำเงินสายฟ้าอ้าวสายฟ้าขยับมาเรื่อยเอ้าแลกกันยังไม่ชัดเจนนะครับ ยังไม่ชัดเจนอ้าว นี่แหละครับใครๆก็ดูอุทัยทัพอาสาดูด้วยสมพร แก้วรัศมีโชติชูชีพด้วยนะชูชีพนี่ในสายเพชรยินดีของเราด้วยนะครับชูชีพตรีโภคาด้วยเดี๋ยวจัดมวยให้ด้วยนะเดี๋ยวจัดมวยให้ด้วยเอ้าในนามของเพชรยินดีด้วยนะครับ
โอ้โหนี่ครับมาแลกแข้งโอ้ยมาบวกศอกบวกหมัดอีกโอ้โหนี่ครับ โอ้ มาขวาบายเพชรรัตนะสายฟ้าคืนโอ้โหดูมานี่ครับยก3ยก3ครับผ่านไป2นาที
ดูว่าสายฟ้านี่จังหวะเกี่ยวแล้วโต้ก็หนักๆทั้งนั้นนะครับทั้งแข้งทั้งหมัด แล้วก็เริ่มจะมั่นใจนะครับเดินขยับเข้าไปหาเพชรรัตนะโอ้โหก้าวไปแทงดื้อๆเลยนะครับแล้วมาดูกันที่วงในไปได้หรือไม่ได้นะครับก็โดนกดแขนไล่แขนเอาไว้เหมือนกันสายฟ้าก็ไม่ยอมให้ตีง่ายๆแล้วครับวงใน
อ้าวฝ่ายแดงเพชรรัตนะน้ำเงินสายฟ้า นี่เลยครับเสียโบ๊ทโอ้คู่มวยมาเอาลุ้นกันอย่างนี้เอาลุ้นกันอย่างนี้เทกระจาดเลยช้างฉีกไม้เทกระจาดไปก่อนเอาฝ่ายแดงนะครับเพชรรัตนะน้ำเงินสายฟ้าเอาขยับมา ขยับมาอีกเอาต่อยไปสายฟ้าต่อยลำตัวต่อยพุงต่อยพุงเอามาดูเพชรรัตนะแกย่องย่องซ้ายมา สายฟ้าย่องย่องเหมือนกันนะครับ เอาหนึ่งสองเตะล่างไปปลายยกปลายยก เอาขยับอีก เพชรรัตนะเข้ามาแล้วเอาต่อยเอาฟันไปทีหนึ่ง เอาขวาไป สายฟ้าไล่มา ล็อกไว้ตีไปตีตีอีกตี เอาโอ้หมดยกที่3ครับ
เลย เราโอ้ยมาคนละแข้งดูครับว่าไม่มีใครยอมใครกันเลยครับเปิดเกมมาปุ๊บเอาเลยครับยก4มาสถานการณ์คู่ขี้สูสีเลยครับเพชรรัตนะโอ้ยโดนเททิ้งลงไปเลย
มาตามกันนะครับยกนี้น่าจะเห็นหน้าเห็นหลังกันแล้วนะครับมวยคู่นี้เดินขยับเข้าไปสายฟ้าก็มีหมัดสลับด้วยนะครับวงในเอาเพชรรัตนะเข่านี่เข่าอาชีพนะครับแต่วันนี้โอ้โหสายฟ้าก็วงในก็มีไล่แขนกดแขนแล้วก็ตีสู้ด้วยไม่ยอมเหมือนกันนะครับสถานการณ์นี่โอ้เบียดกันเหลือเกินนะครับมาถึงตอนนี้
อ้าวฝ่ายแดงนะครับเพชรรัตนะน้ำเงินสายฟ้าเอา เพชรรัตนะเอาเดินเลยเล่นในแล้วเล่นในเอาโอ้เทกระจาดเลยนะครับ นี่แหละครับ วันนี้เพชรรัตนะเอาซ้ายทั้งขวาเอาจับซ้ายไป มา โยนทอดแหทีเดียวล้มโคโลไปเลยนะครับฝ่ายแดงเพชรรัตนะครับ
โอ้โหดูครับแม่มีลูกจิ้มลำตัวกินฟรีไปก่อนครับมาไหน อ้าวตีกันไม่ได้ครับว่ากันต่อกลางเวที นี่ครับแม่ขยับขยับเดินเปิดเกมเพชรรัตนะเพชรโอ้ยศอก เดี๋ยวดูนี่สายฟ้าวงในแขนขึ้นจับสวยครับสายฟ้าตี เหน็บเข้าไป แต่ว่าดูตอนนี้มาเปลี่ยนเสิร์ฟมาเป็นเพชรรัตนะจับตี โอ้โห
โอ้โหคู่ขี้สูสีทั้งนอกทั้งในนะครับคู่นี้นี่แลกกันสนุกเลยนะครับพยายามจะเดินขยับเข้าไปออกแข้งโอ้ดูสายฟ้านี้มีหมัดคอยบวกเอาแล้วก็จับปล้ำในเพชรรัตนะเกาะแล้วก็เด้งตีเอาไว้เกี่ยวเอาไว้สายฟ้าก็แทงสู้เหมือนกันแหละครับเกมการชกนี่ยังเบียดกันสนุกเราใจอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้จริงๆแหละครับมวยคู่นี้
อ้าวฝ่ายแดงเพชรรัตนะเดินไปเอาลงดานประตูทีหนึ่งขวา น้ำเงินนะครับสายฟ้าเอาโอ้โหตีขยมเลยโอ้หัวหลุดออกไปนอกเชือกอ้าวกรรมการต้องดึงเข้ามาสิครับเข้ามาสิครับเอา นี่นะครับเพชรรัตนะเดินอีก ติดสายฟ้าเตะไหมเอ้าเตะแรกคนละดอกนี่นะครับเอ้าขวามาเอ้าเพชรหลุดเหรอเอาสายฟ้าโต้มา เอาขยับอีกเพชรรัตนะฟันไป ล็อกไว้ตี เอาแม่ขยันซ้อมถึงขยันเอาสายฟ้าก็ตีอยู่ไหนก็ตีด้วยนะครับ
โอ้โหดูครับแม่สถานการณ์ที่มันคู่ขี้จริงๆครับ มาโอ้ยขวาบายสายฟ้าเพชรรัตนะขวาคืน มาดูครับแต่ละจังหวะ
แต่ว่าออกแข้งออกเข่ากันนี่แต่ละลูกแรงๆทั้งนั้นนะครับคู่นี้สายฟ้าเริ่มจะเดินเหมือนกันโอ้โหดูการออกอาวุธต่างฝ่ายต่างเกี่ยวแล้วก็เททิ้งด้วยกันทั้งคู่นะครับคู่ขี้สูสีเหลือเกินนะครับสถานการณ์นี่ถึงชิงดำแน่นอนเลยครับมวยคู่นี้พักกันสักครู่เดี๋ยวมา
เย็นนะครับเริ่ม 5 โมงเย็นที่ร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นขอบคุณโตโยต้าเคมอเตอร์ด้วยครับผู้สนับสนุนหลักของเราครับ 26626555 จาก Toyota K Motor ครับ
เอาละครับยกสุดท้ายทีมงานนี่บอกให้เดินอย่างเดียวแล้วนะครับสายฟ้าออกหมัดต่อยหมัดเข้าไปเอาออกมาสาวหมัดดูว่าเพชรรัตนะก็ต้องล็อกเอาไว้ก่อนแล้วครับไม่ประมาทเหมือนกันเผาเวลาไปเรื่อยดูว่าจะเร่งได้ขนาดไหนเท่านั้นเลยครับสายฟ้า
อ้าวขยับไปเรื่อยเอาต่อยต้องต่อยเอาเตะอีกเพชรรัตนะออกไปเอาต่อยสายฟ้าต้องต่อยต้องต่อยโอ้ยยังไม่เดี๋ยวจะงอยค้าง อ้าวยังแค่ต้นยก เหลือเวลาตั้ง2 นาทีกว่าๆนะครับฝ่ายน้ำเงินเอาสายฟ้าเอาเพชรรัตนะไม่อยากเข้าใกล้ด้วยเอายาวๆ เอา แหมโอ้โหลูกนี้นี่ปรมาจารย์เลยมุดมุดมุดเอา อย่ารับอย่างเดียวนะอย่ารับอย่างเดียวนะ น้ำเงินแหมรำคาญกดนานๆทำไมอ่ะเอาต่อยไปต่อยไปใส่เอาต่อยไปต่อยไปต่อยไปแหมกอดอีกแล้ว
โอ้โหดูมารวบไว้ก่อนรวบไว้ก่อนครับไฟแดงเพชรรัตนะ ว่าแต่พอกรรมการแยกปุ๊บนี่เปิดโอกาสเลยครับสายฟ้า นี่ทีไปก่อนทีไปก่อนวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งเข้าใส่แล้วสายฟ้า รวบไว้เททิ้งเลยครับ
โอ้โหมาโดนบิดเหลี่ยมทิ้งลงไปอีกนะครับดูว่าจะทำได้ต่อเนื่องหรือเปล่านะครับเวลาเหลืออีก1 นาทีเศษๆนะครับลุกมานี่วิ่งเข้าใส่เลยโดนล็อกเอาไว้อีกแล้วนะครับโอ้โหดูว่าสายฟ้าเองก็พยายามฮึดอย่างเต็มที่นะครับ
แม่ วิ่งใส่เลยนะครับสายฟ้าอ้าว แม่ เสียงเชียร์ยังมีนะ ยังมีนะอ้าวเพชรรัตนะ แม่แก เอาออกไปเรื่อยนะครับออกไป หลังว่างเอาต่อยแม่ โอ้ ล็อกอยู่เลยนะครับ ปลายยกแล้วอ่ะ แกวิ่งก็จริงนะครับแต่ว่าเพชรรัตนะแกก็โอ้โหดูดิ ถีบออกไปหลังว่าง ต่อย1 2 1 2แรงเชียร์ยังมีนะครับเนี่ยน้ำเงินสายฟ้าแต่ว่าโอ้เพชรรัตนะนี่ซ้อมดีซ้อมดีออกไปเรื่อยนะครับนี่ดูดิลีลาการชกการไม่ตกอ้าว ต่อยต่อยอย่าสุดนะอย่าสุดนะสุดนี่เปลี่ยนเสิร์ฟเลยนะครับปลายยกแล้วอ่ะ อ้าวอีกนิดนึงอีกนิดนึง นี่แหละครับ คู่นี้ชกกันในพิกัดน้ำหนัก116นะครับฝ่ายแดงเพชรรัตนะน้ำเงินสายฟ้า แม่ไปเลย พอพาเททิ้งไปเลยนะครับ อ้าว ยังสู้ต่อสู้ต่อปลายยกแล้วอีกนิดนึง มี มาข้างหลังด้วยนะครับโอ้โหสายฟ้า หมดยกสุดท้ายนะครับหมดยกสุดท้าย แม่ ถือว่าต่อยกันสมศักดิ์ศรีกำลังก็ไม่ตกอ่ะ รอสักครู่นะครับ กรรมการผู้ห้ามบนเวทีต้อง มาใบที่2ก่อนนะครับ แล้วก็แดงนะครับเพชรรัตนะนะครับ PETCHYINDEE อะคาเดมี่นะครับ